สวัสดีครับ ผม mang สุไลมันบุระนักศึกษาชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา โปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์ครุศาสตร์บัณฑิต วันนี้ผมมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับขั้นตอนการอัปโหลดวิดีโอลง YouTube ซึ่งใครที่สนใจก็สามารถที่จะมาศึกษากันได้นะครับ ถ้ายังไงก็ลองไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมวิชิตสิทธิบดีกุลนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอัปโหลดวิดีโอขึ้นสู่ YouTube นะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้ามาสู่เว็บ YouTube นะครับ จากนั้นให้เราเลือก Create Account ครับ ให้คุณเริ่มจากการกรอกในส่วนของ Username นะครับ โดย Username นี้จะเป็นชื่อที่ใช้ในการแสดงตัวของคุณครับผม ผมจะลองใช้ชื่อ Boost Healthy นะครับ เมื่อคุณได้ชื่อที่คุณต้องการแล้วนะครับ ให้คุณลองเช็คดูนะครับว่าชื่อของคุณนั้นสามารถใช้งานได้หรือเปล่าสำหรับชื่อที่ผมเลือกมานะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะเป็นคำว่า username available นะครับ จากนั้นให้คุณเลือกประเทศนะครับ วันเดือนปีเกิดครับผม จากนั้นให้คุณเลือกเพศครับผม จากนั้นให้คุณกด I accept เพื่อตกลงครับผม จากนั้นนะครับ YouTube จะนำคุณมาสู่หน้าลงทะเบียนนะครับ มาดูทางด้านซ้ายนะครับสำหรับคนที่มีอีเมลของ Gmail อยู่แล้ว สามารถกรอกอีเมลและ password ที่คุณใช้กับอีเมลที่คุณกรอกลงไปนั้นนะครับ จากนั้นเมื่อคุณกดสมัครแล้วจะสามารถใช้ Account นี้ได้โดยทันทีครับผม แต่ถ้าคุณต้องการใช้อีเมลที่ไม่ใช่ของ Gmail ในการสมัคร ให้คุณสมัครที่ด้านขวาครับผม โดยเริ่มต้นด้วยการกรอกอีเมลนะครับ แล้วก็ตั้ง password ใหม่ ยืนยัน password อีกครั้ง จากนั้นกรอกตัวอักษรที่คุณเห็น
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนที่ได้ดูก็คงจะกลับไปอัพวิดีโอของตัวเองลง YouTube ได้แล้วใช่ไหมครับถ้ายังไงวันนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย